สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน Mai Napa นะคะ วันนี้ใหม่จะพาเพื่อนๆทุกคนมาเที่ยวปราสาทลิกเตนสไตน์ค่ะ ตอนนี้ใหม่ก็กำลังจะเดินทางไปที่ปราสาทลิกเตนสไตน์นะคะ ขับรถมาจากบ้านก็ประมาณ1ชั่วโมงกว่าๆนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ วิวข้างทางสวยงามค่ะ นั่งชมเพลินเลยค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่อากาศดีสดใสนะคะ แล้วก็บรรยากาศเขียวชอุ่มรอบทางเลยค่ะ แต่ที่จริงแล้วช่วงนี้เป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ปกติแล้วใบไม้จะเปลี่ยนสีแล้ว แต่ปีนี้รู้สึกว่าจะช้าหน่อยค่ะ ตอนนี้เรากำลังผ่านทางหมู่บ้านนะคะ เพื่อจะขึ้นเขาไปที่ปราสาทลิกเตนสไตน์นะคะ นี่ไงคะเพื่อนๆ ยอดภูเขานะคะ จะมีปราสาทอยู่ค่ะ ใกล้จะถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะ ปราสาทลิกเตนสไตน์นะคะ วันนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวออกมาเดินกันเยอะมากเลยค่ะ ดูรอบๆบริเวณข้างหน้าของปราสาทลิกเตนสไตน์กันก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็ต้องไปซื้อตั๋วเข้าปราสาทกันนะคะ สำหรับผู้ใหญ่นะคะ 4 ออยโล แล้วก็ถ้าต้องการมีไกด์นะคะ ก็จะ 10 ออยโลค่ะ คือไกด์จะสามารถพาเราเดินเข้าไปในปราสาทเพื่อจะไปดูข้างในปราสาทได้นะคะ แต่ใหม่จ่ายแค่ 4 ออยโลนะคะ ก็จะไม่สามารถเดินเข้าไปดูในปราสาทได้ค่ะ จะสามารถชมบริเวณข้างนอกปราสาทได้ค่ะ ตรงปราสาทนี้นะคะ ก็จะกั้นประตูไว้นะคะ จะให้เข้าสำหรับนักท่องเที่ยวที่จ่ายเฉพาะ 10 ออยโลที่มีไกด์นำพาเท่านั้นนะคะ เราก็จะเข้าไปไม่ได้ค่ะ ก็จะดูได้แค่ตรงบริเวณหน้าปราสาทเท่านั้นค่ะ ใหม่จะพาเพื่อนๆชมบรรยากาศ รอบๆบริเวณปราสาทกันนะคะ เป็นวิวที่สวยงามมากเลยค่ะ ถ้ามองจากด้านนี้จะสวยมากเลยนะคะ เดินไปดูจุดชมวิวกันอีกด้านนะคะ ก็จะเห็นปราสาทชัดเจนเลยค่ะ สวยงามมาก ในระหว่างที่เพื่อนๆกำลังชมบรรยากาศของปราสาทแห่งนี้นะคะ ใหม่จะมาเล่าประวัติให้ฟังค่ะ ปราสาทลิกเตนสไตน์นะคะ เคยถูกทำลายจากสงครามในค.ศ. 1311 จากทางการเมืองและทำให้เหลือแต่ซากปรักหักพัง และได้บูรณะสร้างขึ้นมาใหม่และตั้งชื่อว่าลิกเตนสไตน์ตามแรงบันดาลใจจากนิยายเรื่องลิกเตนสไตน์นั่นเองค่ะ และบริเวณรอบนอกของปราสาทนะคะ เราก็จะสามารถออกมาเดินเล่นกันได้นะคะ ที่นี่ดีมากเลยค่ะ จะมีที่เดินเล่นเยอะมาก แล้วก็จะมีเด็กนะคะ ออกมาเดินเล่นเยอะมาก จะมีสนามเด็กเล่นอยู่แถวนี้นะคะ แล้วช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ ครอบครัวก็จะพาเด็กๆออกมาเดินเล่น เดินป่า เดินเขา และทำกิจกรรม active ต่างๆนะคะ หมายจะพาเพื่อนๆมาดูจุดชมวิวอีกที่นะคะ ของปราสาทแห่งนี้เป็นมุมกว้างอีกที่หนึ่งค่ะ มีอนุสรณ์ตั้งไว้ด้วยนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่า หมายความว่ายังไง แต่ตรงนี้นะคะจะมีให้อ่านประวัตินะคะ การก่อตั้งของหมู่บ้านแห่งนี้นะคะ เดินไปอีกหน่อยนะคะ ก็จะเป็นที่เดินเล่นนะคะ แต่ที่นี่ส่วนมากนะคะ จะเดินตามป่าตามเขาค่ะ ซึ่งจะเป็นทางชันสูงมากเลยนะคะ จะเหนื่อยหน่อยนะคะ เวลาเดิน นี่ค่ะ เราก็จะมาเจอจุดชมวิวอีกที่แล้วนะคะ เป็นจุด ชมวิวของหมู่บ้านแห่งนี้นะคะ ใหม่ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมกันนะคะ รบกวนฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ใหม่ด้วยนะคะ